โอเคนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Minecraft นะครับ เอออันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ ประตูพิสตันแบบเปิดปิดกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้โปรแกรม Fraps มาแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้โปรแกรมไอไอที่เป็นแดงๆอ่ะ เมื่อก่อนนี่อัดแหลกมาก ทีนี้เปลี่ยนมาใช้ Fraps ลื่นมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็กะทำยาวๆนะครับ ซีรีส์นี้ก็น่าจะได้อยู่ยาวๆ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้การตอบรับดีแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ทำประตูเลื่อนกันเลยครับ นี่เกิดมาแล้ว นี่เกิดแล้วใช่ไหม โอ้สุดยอดครับ ลื่นมากอะ่ะ ครับ เข้าเรื่องกันเลย ให้หาบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะครับ เออในที่นี้ อันนี้กระจกขอใช้เป็นบล็อกเปิดปิดนะ Redstone Sticky Piston แล้วก็ Redstone Torch ครับ ขั้นแรกนะครับ ให้วาง Sticky Piston อย่างนี้ครับ แล้วก็วางบล็อกที่จะใช้เลื่อนอ่ะ นี่ ไอ้เจ้าเนี่ยต้องเลื่อนมาตรงนี้ อีกอันนึงก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ขั้นตอนต่อไป ทำการขุดตรงนี้ อย่างนี้ครับปึ๊บ เพื่ออะไร เพื่อเราจะวาง Redstone Torch ให้ Redstone Torch เนี่ย จ่ายไฟมาที่ Cobblestone เพื่อให้ไอ้ Sticky Piston อันนี้ดันไอ้เจ้านี่ออกมา แล้วให้เราวาง Redstone ข้างบน ทำไม Redstone ข้างบนถึง ทำงานเพราะว่า Redstone Torch จ่ายไฟให้ Cobblestone Cobblestone ก็จ่ายไฟให้ Redstone อ่า ให้เราขุดไป ให้เราทำอย่างเงี้ย ไปอีกฝั่งด้วยนะ ทำสองฝั่งเลย ก็ อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ เหมือนเดิม วาง Redstone Redstone จ่ายไฟ ปึ๊บ อ่า ต่อไปเนี่ย นี่ให้เราทำการ นี่เชื่อมเชื่อมเชื่อมโอ้ย อะไรวะ การเชื่อมเจ้านี่นะครับ ไป ให้ติดกับอันนี้เพื่อที่จะ เราจะเหยียบเป็นแป้นเหยียบอะขอโทษนะ นี่เป็นแป้นเหยียบ เป็นแป้นเหยียบนะครับ ก็ โอ้ยทำไมมันมึนไปหมดเลยวะ เป็นแป้นเหยียบก็เนี่ย ปุ๊บ เราต้องใช้ redstone เชื่อมตรงนี้ ทีนี้เราก็เออขาดอย่างหนึ่งคือ ที่เหยียบนะครับ ก็วางที่เหยียบตรงนี้เลย แล้วลองเหยียบดูครับว่าประตูมันจะใช้งานได้ไหม ปุ๊บ โอเค ประตูนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ ปึ๊บ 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 อ่า เชื่อมมาอย่างนี้ ปึ๊บ ปิดด้วยดินก็ได้ หรือปิดด้วยอะไรก็ได้ แล้วแต่บล็อกที่ท่านนะครับ แต่อันนี้เป็นการเร่งรีบหน่อย ครับ ให้เรา เอ้ย เราอัดคลิปมาครับ อยู่ไม่แหลกเลยอะ ปลั๊กลื่นเลยอะ มึงทำคลิปกูเสีย ล้อเล่นนะครับ ก็ นี่ครับ อ่า ปึ๊บ เราก็ใช้กำการอุดวงจรตรงนี้นะครับ เราประตูเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ประตูเลื่อนแบบพิสตันนะครับ ซึ่งเนี่ย เราก็ ปึ๊บ กบวงจร เดี๋ยว Minecraft part หน้าจะเป็นการเอาชีวิตรอดกับเพื่อนผมนะครับ ที่ชื่อคุณปักนะครับ ว่าตอนนี้คอมผมอัดไม่แหลกแล้วครับ พอเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมแฟบนี่ Minecraft แม่งลื่นฉลุยยังกับใช้เจลบีเลยครับ ลื่นจริงๆนะปัก ถ้าอยากใช้ก็
เจลหล่อลื่นนะฮะ
อ่า นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ